สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพามาปลูกต้นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ดอกเขาสวยนะคะ ดอกมีสีส้มอมแดงนะคะ เป็นฉัดๆ เพื่อนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ คุณน้อยให้มา เมื่อต้น เดือนนะคะ ก็เลยเอามาใส่กระถางไว้ ให้มา3ต้นนะคะ ส่วนอันนี้ ทำท่าเดี่ยวๆยังไงไม่รู้นะคะ ใบร่วงหมด ส่วนต้นนี้ยังงามดีนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าต้นนี้คือต้นอะไร ถามเพื่อนของบ้านไร่วังพยอมเขาบอกว่า ชื่อต้นฉัตรพระอินทร์แต่บ้านไร่วังพยอมไปค้นข้อมูลดูแล้วนะคะ ฉัตรพระอินทร์ใบเขาไม่ได้มีลักษณะแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นหยัก แต่นี่เขาใบเขาไม่ได้เป็นหยัก ก็เลยสงสัยนะคะว่าคือต้นอะไรกันแน่นะคะ และปลายใบเขาเนี่ยจะห่อหุ้ม เหมือนจะเป็นถุงนะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะห่อหุ้มเหมือนคล้ายๆถุงแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ดอกของเขาสวยมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกกันนะคะ แล้วไว้ จะอัปเดตตอนเขามีดอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ไปปลูกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงที่ ตรงที่บ้านไร่วังพยอมได้ขุดแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารากเขาออกมานอกกระถางบ้านไร่วังพยอมดึงขาดนะคะ นี่ค่ะ ดินข้างล่างก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ดินมีลูกรังลูกกรวดเยอะนะคะ ที่ ตรงนี้จะมีดินเป็นดินลูกรังนะคะ ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะคะว่า ดอกของเขาบ้านล่างพยอมเห็นก็คือว่าสวยนะคะ เป็นช่อเป็นฉัตร เพื่อนบอกว่าชื่อว่าฉัตรพระอินทร์แต่ มาดูข้อมูลแล้วใบ ฉัตรพระอินทร์ไม่ได้ใบแบบนี้นะคะ คนละลักษณะกันเลยนะคะ ก็เลยต้อง มารอลุ้นกันนะคะ ว่าเขาชื่อ ต้นอะไรถ้าใครๆรู้ก็บอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดเลย3ต้นนะคะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่านี่คือต้นฉัตรพระอินทร์นะคะ เขาปลูกไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเขานะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมมาค้นข้อมูลแล้ว ลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ใบจี๊ดเดียวนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็เห็นมาว่าใบเขา เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนห่อนะคะ แต่ที่บ้านไร่วังพยอมได้ไปค้นข้อมูลแล้วใบเขาไม่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะหยัก ขอบริมหยักหรือหยักเว้าเพราะว่ามีสองชนิดนะคะ ก็ถ้าใครรู้จักต้นนี้นะคะ ก็ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ